สวัสดีครับผมอยู่กับผม Ninety Bomber คลิปนี้นะครับผมจะเป็นรถถังตามคำขออีกหนึ่งคัน ซึ่งก็จะเป็นรถ top rank สัญชาติสวีเดน คันแรกในช่องผมนะครับผม ก็คือ Stridsvagn หนึ่งสองสอง เอ จะอยู่ตรงนี้ เป็นรถถัง Stridsvagn ตัวรอง top นะครับผมของสายสวีเดน โอเค Stridsvagn หนึ่งสองสอง เอ rank เจ็ดสัญชาติสวีเดน Battle Rate สิบเอ็ดจุดสาม อาวุธประจำตัวรถนะครับผมก็จะมีอยู่ สอง ชิ้นก็คือปืนขนาด เจ็ดจุดหกสอง เอ็ม จี สาม สอง กระบอกขนไปได้ หกพันหกร้อย นัด แล้วก็ปืนขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร Rheinmetall แอล สี่สิบสี่ ขนไปได้ สี่สิบสอง นัด First Stage สิบห้า Smoke Grenade แปด ลูกยิงออกทีละ สอง ลูกนะครับผม ซึ่ง โอเค เดี๋ยวมันต้องเป็นคนประดิษฐ์พี่ครับมันไม่ใช่ Rheinmetall มันไม่ใช่ เอ็ม จี สาม มันไม่ใช่ นี่ปืนสวีเดน คือรถถัง Leopard สอง เอ ห้า เนี่ย สวีเดนซื้อลิขสิทธิ์มาผลิตนะครับผม ก็รวมถึงพวกปืนพวกนี้ด้วยก็ซื้อลิขสิทธิ์มา นั่นแหละครับ โอเค อัตราการหมุนป้อมปืน สามสิบสี่ องศาต่อวิ มุมกดลบเก้า มุมเงย ยี่สิบ อัตราประจุกระสุน หกจุดเก้า วิ เป็น basic up เต็ม เกราะตัวถังด้านหน้า สามสิบห้า ด้านข้าง ยี่สิบห้า ด้านหลัง ยี่สิบ ป้อมปืน ด้านหน้าด้านข้าง ยี่สิบห้า ด้านหลัง สิบห้า พลรถสี่นายจะมีผบพลปืนพลประจุพลขับผบคุมปืนหลักได้ น้ำหนัก หกสิบสองจุดห้า ตัน แรงเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย แรงม้า ครบรอบที่ สองพันหกร้อย Max Speed หกสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใส่ในความมันก็ตามนี้นะครับผม ก็มี thermal ให้เป็นผบสองพลปืน gen หนึ่ง กระสุนนะครับผม พวกนี้กระสุนเยอรมัน สองตัวนี้ ลูก เอช อี นะครับผม มวลระเบิด สองจุดเจ็ด กิโล วิ่งอยู่ที่ เจ็ดร้อยสามสิบหก เมตรต่อวิ อัตราการเจาะ สามสิบหก มิลลิเมตร ลูกท็อปสักอย่าง เอฟ เก้าสิบห้า อัตราการเจาะ สิบ เมตร ศูนย์องศา เจาะ ห้าร้อยแปดสิบเก้า สามสิบ องศา สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด หกสิบ องศา สามร้อยสี่สิบ โอเค Stridsvagn นะครับผม ก็จะเป็นรถถัง Leopard สอง เอ ห้า ที่ถึกขึ้นมาหน่อย เพราะว่ารถคันนี้จะได้กรอบ composite เสริมเข้ามาตรงตัวถังนะครับผม หนาร้อยหนึ่ง ซึ่งดีแล้วล่ะ เพราะว่ารถถัง สอง เอ ห้า ของเจ้าบ้านเขาไม่ให้นะครับผม ทำให้เพจล่างเราหนาขึ้น โอกาสถูกยิง one shot ก็จะน้อยลง แล้วก็อย่างหนึ่งคือ Stridsvagn เนี่ย ทั้งซีรีส์เลยนะ ของสายสวีเดน สวีเดนนะครับผมไม่ใช่ฟินแลนด์ เนี่ยสายพวกเนี้ยสายสวีเดนไม่ได้ฟินแลนด์ มันจะไม่มีลูก HEAT ซึ่งนั่นแปลว่ากระสุนสต็อกคุณจะได้อย่างอื่นใช้ ใช่ครับ คันนี้ได้กระสุนเยอรมัน เป็นลูก ดี เอ็ม ยี่สิบสาม ซึ่งมันเป็นลูก top ของ สอง เอ สี่ ซึ่ง สอง เอ สี่ ก็ยิง บี บี เอ็ม ก็ได้อยู่ แบบชิวๆ เจาะเข้าอยู่แล้ว ซึ่งคราวนี้ก็จะได้เป็นสต็อกเลย แล้วก็ไม่ต้องมาเสียเวลาปั่นกระสุนก็นะครับผม ถ้าจะปั่นก็รีบเก็บพวกของจำเป็น แล้วมากระสุนทีหลัง นี้จะเร็วกว่านะครับ บี เอ็ม สามสิบสาม ไม่ต้องใช้หรอก รีบเก็บพวกเนี้ย ชุดซ่อม เนี่ยถังดับเพลิง อันนี้กระสุนเรือแล้วก็แล้วแต่คุณเลย Night Vision Smoke แล้วก็แล้วแต่คุณเลยเหมือนกันตรงนี้ มาเอาเลเซอร์ แล้วค่อยเอากระสุน แล้วก็เครื่องยนต์ยังไม่ต้องอัพ เพราะว่ารถถัง Leopard มันเร็วอยู่แล้ว ครับ โอเค ภาษีคอมมันก็จะดีกว่าเจ้าบ้านเขา ส่วนอีกอย่างหนึ่งชี้แจงก่อนเลยคือผมไม่ใช่เมนสวีเดนนะครับผม สวีเดนเนี่ยเคยเล่นไหม เคย แต่ว่าไม่ได้เล่นจริงๆจังๆเลย คนที่ไปดู ไอ ดี ผมก็จะเห็นรถผมเล่นรถสวีเดนแบบ rank แรกๆเลย rank หนึ่ง ซึ่งก็มีแค่นั้นแหละ สวีเดนแอดเข้าผมอะนะ เออ แล้วอยากลืมบอกอย่างหนึ่งคือแอดเข้านี้นะครับผมจะเป็นของพี่คนหนึ่งใน clan เจ้าของไอ้ ซี วี เก้าศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าแหละ แต่ว่าตอนนี้พี่แกไปธุระไปนอนของแก ก็เลยจิกแม่งเลย โอเค ก็เจอกัน เค พี แล้วกัน ป่ะ let's go โอ้ย ยิงมาแล้ว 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 ทีแปดสิบ บายบาย โอ้ย เหี้ยอะไรวะ ฮอไปอีกหนึ่ง พอรถไม่มีใครเป็นอะไร บาดเจ็บนิดหน่อย อืม เวรแล้วไง โดนยิงยับเลย เพราะว่ามาจากด้านหน้า อ้าว ทีแปดสิบ ไปอีกคันนึง โอ้ย ถูกยิง ไม่ตายอะไรวะ โอ้โอ้บองกัน บองกันยาวเลย ไปอีกหนึ่ง โอ้ย ทีเก้าสิบ หลังเข้าอีก อีเวนเอ้ย เอาหลังก่อนไหมเพื่อน หันไปช่วยไม่ได้เนี่ย โอ้วิ่งผ่านหน้าไปเมื่อกี้ บึ้ม เก้าศูนย์หก สตังกุสก้า ทีแปดสิบ โอ้ย มันหันไปยิงข้างหลังไม่ได้ อะไรที่เจ็ดสิบสองเครื่องพัง ยิงรอดลืบ ทีแปดสิบยิงกูไว้เหรอไอเวน คันหนึ่งคันหนึ่งคันหนึ่ง บึ้ม ทีแปดสิบ บี บี เอ็ม บี เอ็ม พี จรวดจากไหนวะ ฮอแน่เลย โอเคครับผม เป็นไงกันบ้างกับรถถังคันนี้ก็หวังว่าจะถูกใจกันนะครับผม อย่างที่ผมบอกไปเนาะว่าตอนแรกว่าใครเล่น สอง เอ ห้า เป็นยังไงก็เล่นแบบเดียวกันเลย เพราะมันคือคันเดียวกัน แต่สเปคจะดีกว่า <laughs> นะครับ โอเค ก็ถ้าชอบนะครับผมก็ฝากกด Like กด Share กด Sub ให้ด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับผม บ๊ายบาย โว้ย